สงสารฉันบ้างสิเธอ เนี่ยทุกคนเราจะขึ้นบอลลูนนะทุกคนเราจะขึ้นบอลลูนเลย เราจะขึ้นบอลลูนครับ เฮ้ย
ขึ้นได้ไหมป่ะ
เฮ้ย
มันขึ้นได้แต่ว่าป่าต้องวิ่งตามมันให้ทันอะ
กูแตก
อ้าว เกมขึ้นยังไงขึ้นมารู้ยังไงพี่
กูแตก
มันขึ้นได้มันขึ้นได้หนูรู้อยู่
เธอจดไลน์หน่อยดิ
ป่าตาย
สองสี่สอง เฮ้ยขึ้นได้ได้ไงเนี่ยทุกคน
เฮ้ยขึ้นได้ยังไงวะหมา ไม่ขึ้นยังไงอะเด้งขึ้นเอาเหรอ
กูเด้งไปแล้วบอลลูนมาพอดีอ่ะ
เฮ้ยแม่นเกิน
ใช่ ไป โอ้โหก๊อตเกินทำไมกูไม่วิ่งวะเมื่อกี้
เกมโก้เกิน
พี่พี่นึกว่ามันจะพาพี่ไปด้วยไง
ไม่พา